มากเลยเดี๋ยวกูโยนเดี๋ยวก็ตายแล้ว
อะไรนะ น็อกเดียวนิดเดียวน็อกเลย
เออทีเดียวน็อกอยู่แล้ว
ไอ้ยกูเปลี่ยนฟิงกลายเป็นหินธรรมดาได้แล้ว
อ่ะจุกอ่ะ
อะไร
เอาเมล็ดไปน้อง
เบ็ดฟินกลายเป็นหินธรรมดา
อ่ะแล้วก็อันนี้เมล็ด
เบ็ดหินธรรมดากลายเป็นฟิน
สุ่ม เมล็ดสุ่มพิมพ์พาย6
อะไร
เม็ด
เอามาดิ
ให้ไม่ได้
เดี๋ยวหมด
อ่ะกูวางไว้ในพื้นก็ได้
เลยมาเลยมาเลย โอเค
<laughs> เฮ้ยตัวกูร้อนนะตัวกูร้อน
เมล็ดสุ่มพิมพ์พาย น้องเสียบมาก็ได้เดี๋ยวพี่ขุดไอ้นี่เองเดี๋ยวพี่ขุดยาเอง
อ๋อกูมีเขาขึ้นแล้วด้วยว่ะ
โอเคดีมาก
กลเขาดีไหมเนี่ยเอ้ยใกล้เข้าฤดูหนาวแล้วด้วยว่ะอีก3
เสียบมาดิ
วันได้เข้าฤดูหนาวแล้วเร็ว
เอามาได้เงิน
เออ
ไป
ตัวกูใหญ่กูอุณหภูมิกูอยู่คงที่อยู่แล้ว
เขากูยังไม่งอกเต็มที่เลยกูตายหลายรอบจัด
<laughs> ก็เปรี้ยวว่า <laughs> ถ้าเมื่อกี้มึงตีกวางตัวนั้นอ่ะมันก็จะงอกช้าเข้าไปอีกอ่ะ
<laughs>
ไหนว่าอยู่ตรงไหนไปอยู่ตรงไหนไปดูดิ
มันเดินออกไปแล้วมันเดินออกไปทางเนี้ย
ไปไป เอ้ยกูข้ามคนดิ่งมาแล้วเนี่ยเร็วไปหาเร็ว
เออแป๊บนึง
ไปน้องไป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 
ไปไปไปเร็วเดี๋ยวมืดไปเร็วรีบมาตามมา
ไม่ได้คุยเลยเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยววาง
ไปละ
ต่อก่อน
พวกก่อน
ไปเร็ว
ไม่เป็นไรน้องถ้าเกิดว่าเหตุสุดวิสัยที่เอาขุยล้มบอสมาด้วย
ไปก่อน ไปไปเดี๋ยวเข้ากัน
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ไปปลูกไปปลูกอะไรแล้วขับมาค่อยปลูกไปเลย
ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ก่อน
ไม่รอแล้วไอ้น้อง
ไม่ใช่บ้าน
แล้ว
ไปละ
เอา
น้องก็อยู่บ้านน้องก็ดูแลบ้านไปเลยก็ได้
อย่าดิเฮียมาหากูเดี๋ยวตัดมา
เออมึง
ใคร
ตาเดียวอ่ะ
ตัวอะไรจะมาหาน้อง
เช่นชีทางเดี๋ยวมาหาเช่นชีทางมาหากู
มันคือตัวอะไรกัน
มันยังไม่ไอ้นี่ไงไอ้บอสฤดูหนาวอะ
จะไม่มาหรอกโอ้โหเนี่ยไม่ถึงฤดูหนาว
มันเรียกว่าไซคอบเปล่าวะไซคอบปะ
ขอบ
น่าจะไซคอบ
ที่มันตาเดียวแล้วเป็น
เรียก
คอบไซคอบ
กวางปะ
แต่แล้ว
เออมันคือเรียกคอป
ใช่ วางน้ำแข็งเนี่ย
มันเคยโค
โหดร้ายมากเลยอะ
เออเรียกคอป
กับอะไรนี่
มันเคยถล่มบ้านกันมาหลายรอบแล้ว
มันเคยโคกับอะไรนี่อะไรวะ
ไอ้เหี้ยไหนนี่
อะไรวะ
ไอ้เทอราเรีย
<laughs> ไอ้
เออเรีย
เทอเรีย
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ไง
อ๋อ
กูเคยเจอแล้วไอ้สัตว์กูยังยากเลย
วัตตาเรียที่กูเคยเรียกออกมา
เรียมันคืออะไรวะไอ้ Twin of Terror ที่มันเข้ามา
มาผิดทางผิดทางทางนี้ทางนี้
ใช่ใช่ใช่
เออมันโคเทเรียนี่วะ
เออ
อย่างเหี้ยเลยกูเจอมาแล้ว
โคเทเรียก็เลยนะ
อืมอยากตกปลาจังเลยเดี๋ยวกูค่อยไปครับที่เบ็ดตกปลาแล้วกันนะ
เดี๋ยวกูรีเลือดกัน
มีเบ็ดอยู่ที่บ้านน่ะมีอันหนึ่งอ่ะกูปักไว้
แม่นะมันเบ็ดตกบ่อไม่เหรอ
ไปตกบ่อ
เออใช้ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่เบ็ดตกปลาอย่างเงี้ย
ปลาทะเลไงปลาทะเล
มันตกได้แค่ปลาครับ
นี่ไงน้อง
แล้ววิ่งวนอ่ะ <laughs> ทำไงดี
นี่ไงเนี่ย
ก็มึงวิ่งมาเอง
ต้นนอนต้นไหน
<laughs> กูงงกับแผนที่มากเลย <laughs> ต้องมีไปทางนี้
ก็ไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ย
เบิงเดี๋ยวตามไป
ทางนี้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 
เราไม่ต้องตามหรอก
ไม่ต้องห่วงเราเลยกูวิ่งวนอยู่เนี่ย
น้องตามมาตอนนี้ก็ทันอ่ะ
ทันเลยเนี่ย
นี่มันทางเดิมเลยเนี่ยโอ๊ต
อ๋อ
นี่ทางนี้จำได้แล้วมาดูแล้วมาเร็ว
นี่มัน นี่มันทางเดิมดิ
แป๊บนึงนะ
กูมีแผนที่ไปนี่กูยังดูงงอยู่เลย
กูใส่มาไม่ติดให้วะ
มันใส่แค่คนเดียวดิ
กูไม่ใส่มันอันนี้มันใส่ส่วนตัวไง
ไม่กูใส่แล้วมันไม่ติดให้กูเนี่ย
เออใส่สองเทอม
มันหลุดอะ
มันส่วนตัวไอ้เนาะ
หมูมาจับอันนี้แหลกแก อย่านะ
เออ เตรียมมุมด้วยไหม
เดี๋ยววะโอเคแล้วตามไปแป๊บนึง
เอากูเก็บกิ่งไม้แล้วนี่เลย
ขากลับค่อยแวะตีแล้วกันนะจะมืดแล้วเร็ว
ไป
เก็บยา
เราต้องไป
ไป
อยู่
ถึงที่นู่นก่อนเราต้องไปถึงที่นู่นให้ได้ก่อน
ไกลเหรอ
ไกลอยู่
คบเพลิงกูมี4 อันเพราะอะไรก็ไม่รู้
อันนี้มันเขตหญ้าอันที่หนึ่งนี่มาแกดิ
ใจกันนะมึงจะเอาไอ้นี่ไหมใจกันนะที่ใส่ใจกัน
อะไรเลย
ที่ใส่ดอกไม้
แล้วมีตัวไอ้ทุบแล้วอ่ะมัน
ใจกันใส่ดอกไม้
ไอ้นี่นะมันเปลืองนะมันมีตุ่นแล้วอ่ะ แล้วมีมนุษย์ตุ่นอ่ะ
ตุ่นอยู่เนี่ยตุ่นเยอะแยะเลยเนี่ย
ไม่แล้วมีมนุษย์ตุ่นอ่ะ
ตุ่นเอออ๋อ
อ๋อ
กูแทะแป๊บเดียวเองนะไอ้นั่นน่ะ <laughs> จะได้ไหมที่กูแทะ
ไอ้เจะก็แค่จ้างหมูแป๊บเดียวเองหมูสามตัวก็แทะหมดบ้านได้แล้วก็เร็วเท่ากันเนี่ย
เฮ้ย กูเรียกว่า
วิ่งหมดแล้ว
มีหมูก็บอกมีมึงหนึ่งตัว
<laughs>
น้องมีค่าแค่หมูหนึ่งตัวเองนะน้อง
บ้ากูก็หมูสามตัวเลย
น้องยอมเหรอ <chuckles>
<laughs> หมูสามตัวเท่ากูคนหนึ่งอะนะ มันมีวิธีเร่งด้วยนะอันนั้นน่ะถ้าไอเชฟไปทำน้ำผึ้งให้กูกินนะกูจะขุดเร็วกว่านั้นอีก <laughs> เท่าตัว
บูสเตอร์
เออมันฟู
ไอ้เหี้ยตุ่นเต็มเลยตรงเนี้ยขุดตุ่นแล้วกลับบ้านได้เลยเนี่ย
บ้านเราก็เยอะแล้วมึงจะเอาอีกเหรอ
โอ้เจอทางแล้ว
เนี่ยตรงเนี้ยบอกกบเดี๋ยวตรงที่ลากกบไปเลยตรงเนี้ย
ไหน แล้วใครจะตีอ่ะมันไม่มีใครตีแล้วอ่ะเราไม่มี skill
เอาไปเกียร์ไว้อยู่แล้วแย่ว่ะ
แย่จริง
แม่งก็ต้องเอาเกาะสะท้อนไอ้จุกมา แล้วก็
เออแล้วก่อนตอน
อย่าพึ่งขอกูตอนนี้กูจะตาย
<laughs>
กูก็แค่บอกว่าถ้าเกิดว่าจะทำ
อ๋อ
ไม่ได้บอกว่าจะทำตอนนี้สักหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยอุณหภูมิต่ำลง
อะไรอ่ะ
เก็บยาก่อนนะมึง
พอกิน
ต้องเล่นยาวแล้วมั้งถ้างั้นนะ
ดากุล่า
นี่ไงถึงแล้วถึงแล้วเรามาตั้งกองไฟตรงนี้กันเถอะ
ไหนไม่เห็นมีควายสักตัวเลย
ดอทบอย
นี่ไงถึงแล้วเนี่ยเราต้องไปตรงนู้นเนี่ยตรงสุดทางเลยตรงขึ้นไปเรื่อยๆเลยอะถึงจะเจอไฟอะ
ไอ้หลุมว่าตรงมันมีอะไปไหนได้นะต่อตรงไหนวะนะ
เฮ้ย เอ้ยนี่อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไร
โอ้กับดักกับดัก กับดักเด็ก กับดักกูบอกว่ากับดักจะไปเปิดทำไม
<laughs>
ขุดเร็ว
เอาละเมื่อกี้กับดักเลย
กูก็บอกกับดัก <chuckles> ทำไมไม่เชื่อกู ไอเป็ดไอ้คาถาคาถา
<laughs>
ไอ้เหี้ยฟังอะไรที่ไหนแล้วไอ้เหี้ย
ไม่จร
ไม่คาถาเสกไฟของเรา
ิ ง
ไอ้เหี้ยได้ฟังอะไรที่ไหนฮะ
ขุดดิ ขุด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  ต้องทุบอ่ะต้องทุบทิ้งอ่ะ
ทำไงไม่มีไม่มีไอ้จุกวิธีรถน้ำ
ไม่มีไม่ได้มาอยู่บ้าน
แล้วหมามันเข้าไปแล้วหมามันเข้าไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปเลย
หมามันเข้าไปแล้ว
โอเคไฟมาลามแล้วทำไงดีอะ
หมามันเข้าไปแล้วโอ้ฮอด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 
โซฮอด
ฮอตฮอตฮอต
โซฮอด
โอเคคืนนี้เราไม่ต้องก่อไฟแล้ว
ทำไมไหนกันเนี่ยพวกมึง
เป็ดเอ้ย
<laughs> ไฟไหม้หมดแล้ว
เจอกันปะ
เฮ้ยคาถาไฟยังอยู่โอเคโชคดีไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กูบอกเป็นกับดักทำไมถึงไม่เชื่อกูเอ้ยขนควายข้างในเก็บเร็ว
กระดาไฟ กระดาไฟไปเร็ว
เร็วเก็บขนควาย
อยู่เนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เร็วเร็วเร็
ไฟไหม้หมดแล้ว
ว เร็วเร็ว เออหยิบที่อะไรได้หยิบก่อนหยิบที่อะไรได้หยิบก่อน
ไฟไหม้หมดแล้วความที่ผ่านมาเยือน
สวัสดีครับสวัสดี
กูก็บอกว่าเป็น
เสียงอะไร
ครับ
กับดักทำไมก็ไม่เชื่อ
เสียงอะไร
เสียงอะไร
ใครฉี่ฉี่ ASMR
เสียงอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยเก็บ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 ที่เช่ามาด้วยเอามาทำมานี่อีกทำน้ำผึ้ง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ก็ดีกับดักกับดักกับดักที่กูเปิดเนี่ย
เออกับดักที่ไอ้สัตว์มีเพื่อนคนหนึ่งเปิดเอาไว้
ไอ้เหี้ยมันได้ก็ได้ขุดได้มาเยอะเลยเนี่ยโอ้จะได้ปะ
เฮ้ยขี้เถ้าเต็มเลยขี้เถ้าเต็มเลย
กูก็บอกแล้วมันกับดักอะ
ขี้เถ้าเก็บขี้เถ้าเอ้ยกูไฟไหม้กูจะไฟไหม้
เอาขวานเอา ขวานจางไม่ได้ด้วยต้องเอาค้อนทุบ อ๋อนั่นไงควาย
ไม่ได้กูได้กระดาษไปมาแล้วคุ้มละ
ไหนน้องได้ผมขี้เถ้าเต็มเลยนะ
นี่ไงควายน้อง
โอ้ยร้อนร้อนร้อนกูร้อนง่ายด้วยนะ
แต่คิดเท่ามันทำอะไรไม่ได้เลย
ที่เท่าทำที่คุยก็ได้
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เพราะเรายังไม่มีต่อมแมงมุมอ่ะ
เฮ้ยก็ได้อยู่
มีอยู่สองอันเนี่ยที่บ้าน
เอ้ยเจอแล้วเจอบัฟฟาโลแล้วขนขนแม่งเลยตอนเนี้ย
โลกกูร้อนมากเลยตัวกูแพ้ไฟนี่หว่า <laughs> เนี่ยเลยนะกู
อืม อืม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 
เนี่ยแหละ สบายอ่ะ
ต่อให้ไม่มีพลังโหวตแค่กำปั้นกับเคียวครีมก็ดี
ต้นไม้จะแพ้ไฟได้ยังไงฉันไม่เชื่อหรอกน้องขนาดกระบองเพชรยังอยู่ที่อากาศร้อนได้เลย
โอ้ยมัน
เอ้ยได้ขนได้แล้วได้ขนแล้วได้ขนแล้วเรารอดแล้วเรารอดแล้ว
นี่ค้น
เอาขนไว้กูเอาขนไว้กูรวมไว้กู
อ่านี่
รวมมา
ไป
รวมมารวมรวมรวม มารวมมารวม
อ้าว
เอาควายไปตัวหนึ่งดิ
ไป
เออ ได้เดี๋ยวไปหาควายที่มีขนด้วยตัวนี้ไม่มีขน
มันก็ฟื้นได้ไปเลยไปเลย
ไม่เอา
มันโกนเองไม่ใช่เหรอ
ไปเลย
อ่ะน้องเก็บที่เท่าเงี้ยเอาไปน้อง
ก็
ไปไม่ต้องเอามาไป
อ่าไปขี้เถ้าไป
เอาไป
เอาไป
กูดูพี่อะไรไป
เอาไป เอาไปเอาไปเอาไปเก็บไป
เร็วๆเดี๋ยวมันไหม้หมดเก็บเร็ว
เพื่อได้ใช้นะ
กูร้อนนะ
ใช้อยู่แล้วมันเอาไว้ทับปุ๋ยได้เออเดี๋ยวกูเก็บให้มันก็อยู่เฉยๆไปเดี๋ยวกูเก็บให้
เดี๋ยวไปหาควายด้านบนก่อนเดินขึ้นไปอีกหน่อยเดี๋ยวก็เจอควายแล้วเนี่ย
เก็บไม่ได้หลังยอกอ่ะ เห็นไม่ดี เห็นไม่ดีหลังยอกน้อง
นี่ไงได้แล้วควายเนี่ยควายเต็มเลยเนี่ย
มาเลย
สักตัวนะ
ไปน้องยัดมา
เอาลูกพ่อชื่ออะไรดีสุ่มเลยแล้วกันนะ
อ่ะเอา
อ่า
เทพพิทักษ์
เอาไปน้อง
ชื่อว่าเทพพิทักษ์
<laughs>
เอาได้เทพิทักษ์ อืมเทพิทักษ์
โอ้กว่าจะไม่หมดใช้เวลาทั้งคืนจริงด้วย ไม่ต้องทำโคมไฟเลย
ไปขี้ควายขี้ควายขี้ควายโอ้ยอะไรต้องการ
อืม อ่ะผิดผิด
เดี๋ยวมันไกลจังวะ หลุมวัดไปไหนวะเนี่ย หลุมวัดโดดไปไหนวะ
เอ้ยใครมีค้อนป่ะเอา ทุบเอาสูตรหมูได้ป่ะ
ไม่มี
เออแป๊บนึงนะ ขี่
จ้า
จะได้สูตรหมูอ่ะเอามาทำหมวกอะ
ควายนี่ไงครบแล้วครบแล้วไปกลับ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 ได้แล้วเอ้ยเอาหญ้ามาด้วยหาเก็บหญ้าก่อนดีกว่าค่อยกลับ
ยังไงเก็บเนี่ย
เอ้ยนี่ไงควายที่ขนยังมีอยู่
เก็บหญ้าดีกว่าหญ้าจำเป็นนะตอนเนี้ย
อืมหญ้าจะเป็น
เออเดี๋ยวแยกกันเก็บหญ้าเอ้ย
อ่าอันนึงนะ
โอ้กูเอาเสียมไปที่บ้านอ่ะ
เออว่ะ
ของเต็มไป <laughs> กูทิ้งอะไรดีเนี่ย
ไม่ได้เอามาด้วย
กูก็ไม่ได้มาเหมือนกัน
กูเหลือท่อนไม้อันเดียวเองอะท่อนไม้อันเดียวทิ้งไปก่อนแล้วกันยังไม่จำเป็น
เอาท่อนไม้ใส่มาเป็นตัวกูก็ได้กูมี
กูมีที่ดักกระต่ายสี่อันนะอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
ไหนกระต่ายมึง
แล้วจะไปใช้ที่ไหนกันฮะ
นี่ไงกระต่ายนี่กระต่ายอยู่นี่กระต่ายอยู่นี่
อ่า
กระต่ายตรงกูเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
กูลากควายอยู่
กระต่ายเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยขี้ควายเต็มเลยเก็บขี้ควายไปเยอะจำเป็นขี้ควายจำเป็น
ใช้กี่ตัวต้องใช้กระต่ายกี่ตัว
ต่ายรังกระต่ายเต็มเลยเนี่ยกระต่ายตรงนี้เนี่ย
ไอ้โจ๊ก
เนี่ย
มันดูดขี้มันเร็ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวไปดูด เนี่ยรังกระต่ายตรงนี้เนี่ยมือตักมันดักพอดีเนี่ย
ไอ้
เนี่ย
น้องไหน
ตัวเหี้ยเดี๋ยวไปดูด
เนี่ยอะไรกระต่ายเห็นมา
<laughs> เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวดู
ดูกระต่าย
ด
ดูขี้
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 ดูจะในลำไส้ใหญ่
ดูขี้
ทำได้จริงเลย โอ้ยมึงไม่เอากระต่ายเนี่ยดักดีเนี่ย
กูมาแล้วดิเมื่อกี้กูวิ่งเร็วนักหรือไงวะมึงเอากระทาวิ่งเร็วให้กูดิ
ไม่
เออเดี๋ยวไปหานี่ดีกว่าเดี๋ยวไปหาจุดเกิดของไอ้ นั่นแหละวรัต
ที่ไหนเนี่ย
แถวไอ้นี่หรือมั้ง แถวเขตหินที่มันเป็นสี เทาๆมั้ง
เออ
มันอยู่ไหนอะ
โอ้
อืมวางดักแม่งหน้าหลุมเลย
นี่ตรงนี้ก็มีเยอะตรงนี้ก็มีเยอะเนี่ย
ไหนไหนไหนตรงไหน
มันมีทางนึงที่เราไม่เคยไปไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเข้าไปดูก็ได้มั้ง
ข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย
ตรงไหนตรงไหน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 
นี่
เดี๋ยวพี่แยกไปดูนะน้องจะกลับก็บอกพี่ด้วย
ไหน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  ไหน
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม
เอาได้เลย
สี่ห้าหลุม
วางดักหน้าหลุมเลยเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกรอบนึงแล้วกันนะ
เออตายแล้วมั้งไม่กลับมา
เอาอย่างเงี้ยบ้าน
<laughs> ตายกันนี่เลย เน่าเออดีเป็นของเสียกู
เล็ก แล้วจับอะไรไงอ่ะไล่มันออกจากหลุมก่อนแล้วกันนะ
จะกลับ จะกลับก็บอกพี่นะน้องเดี๋ยวพี่เดินสำรวจกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเก็บหญ้าก่อนต้องการหญ้าน่ะ
อืม
ไปทำแฟชั่นโชว์ที่บ้านกู <laughs> ของกูเอง
อืม
แฟชั่นอะไรกัน
เรื่องการ กระต่ายไปเป็นสี่ตัว
เป็นกี่ตัว
ใช่เอาไปทำ
เก็บดีดักเลย
นี่ไงเนี่ย
กระทาเวทมนต์ ไปเลยหนูวิ่งกลับหลุมวิ่งกลับหลุมไปวิ่งกลับหลุมกลับหลุมไปสิ
เนี่ย
กลับเข้าหลุมไปกลับเข้าหลุมไปเออติดกับดักนั่นแหละ
กูใช้ คุยได้ปะขอลองใช้หน่อย
อะไรนะ
คุยใช้ได้ปะน้อง
อุ้ย
ได้แล้วกระต่ายหนึ่งตัว
กระต่ายนี่มีก็มีตัวหนึ่งเมื่อกี้
เอาดิมีตั้งสี่อันอ่ะเอาไปช่วยดักจับหน่อยดิ
มาดิ
อ่ะเรียบร้อยสองตัวแล้ว
เอ้ากูจับไม่ได้เหรอ
จับมาแล้วจับมาแล้ว
โอ้มาหลับแต่กูจับไม่ได้อะ แย่จัง
กลับเหมือนกันนะอยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่นู่นเลยอ๋อสุดทางแล้วเหรอไม่ได้
กูกำลังสำรวจอยู่หมดแล้วเหรอ
ไปทะเล
กระต่าย
ดูแบบ
ข้าวหลามชา
ครับได้กระต่าย
กูหน่อยดิหมดแล้ว
ไทย
กระต่ายออกไปไอ้เหี้ยเอ้ยกระต่ายมันเข้าหลุมน้ำเหี้ยอะไรเลย
ข้าวหลามชาไทย
พอมันมืดแล้วอะน้อง
ไอ้ยขาดสองตัวขาดกระต่ายสองตัวเร็ว
ข้าวหลามชาเขียว
เยอะแยะเนี่ย
เยอะแยะหาอะไร มันไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย ต้องแต่เราต้องแคมป์นี้แล้วแหละ
นอนอยู่2 คืนแล้วเก็บหญ้าเพลินเลยเนี่ย
เก็บหญ้าไปเถอะเก็บได้เลย
โชคไงที่เกมนี้มีระบบไวไฟกับพื้นหญ้า
เก็บไปเยอะหญ้าจำเป็นขนาด120อีที่กูเก็บไปยังไม่เหลือเหี้ยเลย มึงเก็บไปหมดเดี๋ยวนี้
ลองชุดเลยดีกว่า
ถ้ามึงเก็บสักร้อยหนึ่งก็แปลงเป็นเชือกเลยก็ได้
กำลังเก็บอยู่ครับ
อะไรนะอ๋อนึกว่ากูแปลงเป็นเชือก
ทำให้เป็นเชือกไงแปลงกันเป็นเชือกมันเก็บได้
ตกใจหมดนึกกูแปลง
ม่อน
เยอะกว่า
นึกกูกลายเป็นเชือก
ม่อนแปลงกลับได้เหรอ
ก็จะเหลากูว่าเป็นเชือก
แปลงกลับได้ใช่ปะ
<laughs>
จะเหลากูเป็นเชือก
เออผมน้องอ่ะถ้ายาวมากก็เอาเป็นเชือกได้ปะ
จะเหลากูสิ
ตัววีมีประโยชน์จังเลยไอ้เหี้ย มึงตายไปก็ยังกลายเป็นฐานได้ฮะ
ทุกส่วนเลยทุกส่วนเลย
แต่เวลาน้องตายน้องเป็นกะโหลกไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเอ้ยเราโอ้ยเราควายหลับก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะเอาเลยเดี๋ยวกูจะเหลาให้หมดเลยควายฝูงเนี่ย
ทำเสื้อสเวตเตอร์ให้กูด้วยนะเสื้อสเวตเตอร์ให้กู เอาไปหรูๆนะ
ไอ้ไอ้ฝูงนี้ไม่งควายเยอะว่ะ
เออแต่หญ้าน้อยเนี่ยใช้ได้อยู่
มึงเสร็จกูแน่
มีขี้โดนหลุมได้ไหม
เอ้ย ใครมีท่อนไม้บ้าง
เออมีสองอัน
ทำไมหมดอ่ะ
มีสองอัน
เว้ยต้องแปลงไปอะกูต้องแปลงกิ่งไม้เป็นท่อนไม้แล้วแหละ
โอ้มีสองอันไงให้พอ
ไอ้พอ เอามาเอามาก็ได้ไม่ต้องเสียกิ่งไม้เยอะ
โอ้พลาสติกกูจะลดอีกแล้วอ่ะแถมอาหารก็ไม่มี
เราไปเราไป
กูกำลังจะตายอีกรอบเหรอเนี่ย
นั่นกูแปลงไปหมดแล้วกันนะไม่ไหวละ
เลยเลย
หิวอะ โอเคได้กองไฟหินแล้ว
เนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยไกลจังวะ
นะมาได้กองไฟแล้วมา
มาผมไม่มีไฟ
ได้ถ่านดิจุดได้ถ่านดิจะได้เห็น
อืม
อะไรนะ
อาหารจะหมดแล้วอะทำไงดี กูมีกระทาไฟอยู่อะเดี๋ยวกูจุดไฟให้ไป
เอาไปดิน้อง
เก็บยาก่อนนะพี่ คาถากูมีเยอะเอ้ยไม่ใช่คาถากูผิด
หลับสิควายหลับเร็วกูจะโกนขนให้หมดทุกตัวเลย
<laughs>
กินเฮด ลองทรงเบอร์ศูนย์
เอ้ยจะมืดแล้วมันจะมืดแล้วน้อง
ลองทรงเบอร์ศูนย์ ไปน้องไปที่มีคบเฟิง
โอ้ยหลับดิมันไม่หลับอ่ะไฟไม่หลับอ่ะ
มันมืดแล้วไม่พี่หิวอะดิ
เอาเลยมันน้องผอมรีบเงี้ย
พี่หิวอะ
ว่าเซลกูเม่มันจะฆ่าน้องนะอีกไม่กี่คืนน่ะ
ก็เหียละ เออเดี๋ยวกูเมฆมันจะฆ่าพี่เนี่ย
โดนยักษ์แดงกินแน่มึง
แดกแดกมึงแน่
มึงมึงจะไม่ปลดล็อกยักษ์กับเงินเลยมึงโดนบักยักษ์แดงแดกหมดแล้ว เอ้ยมันหลับแล้วมันหลับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ดับแล้วจะดับแล้วจะดับแล้ว
จังหวะนี้แหละ skinhead ลบ
โอ้
โอ้หอมย่างไฟได้ปะไม่ได้
มันนี่เดี๋ยว ยังไฟให้กูยังไฟให้อุ้ย
เออ ได้ได้ได้ลบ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 ไปลบไปลบไป
ขี้ด้วยเอาขี้ด้วย
เอ้ยอย่าไปไกลจากกูดิมองไม่เห็น
มากันไฟไว้
มองไม่เห็น
ฮะ
กูมองไม่เห็น
ไปกันไฟอ๋อไม่เป็นไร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  เอาหมดเลยเนี่ยเอาให้หมดเอาให้หมดฝูงเลยเนี่ย
เอ อเดี๋ยวก่อน
ตัวไหนโกนแล้วมั่งมากูมองไม่เห็นเหี้ย
เก็บไปเถอะ
เฮ้ยมันตื่นอ่ะ ไอ้วัวนี่มันตื่นแล้วมันก็วิ่งไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรกูจัด skinhead เรียบร้อยแล้ว
เราส่งเบอร์ศูนย์
หน้าตามันดูไม่สดชื่นเลย
อุ้ย ได้กี่อันเนี่ยโอ้ยโอ้โหได้เยอะเยอะ
ไม่รู้มองเอ้ยมีตัวไหนยังไม่โกนบ้างเนี่ยดูดิ
ตัวนี้ยังตัวนี้ยังตัวกูเนี่ยตัวกูยังตัวกูยังเนี่ย ตัวกูยังเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตัวแดงเนี่ย
เออเออเอาละเอาละมาดิตรงนี้มาดูหน่อยดิตรงเนี้ยดูหน่อยดิ
เออ
ขยับมา
ครบแล้วครบแล้ว
หมดแล้วเอาหมดแล้วหมดแล้วครบแล้วโอเคได้ละเก็บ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 
เก็บ เอาขี้ไม้กูนะเอาขี้ไม้กูนะ
เอ้ยเอ้ยมืดมืดเฮ้ยมืด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตรงนี้ก็เยอะแยะโอ้โห กี่อันเนี่ยไอ้โอ๊ต
โอ้ยมืดมืดอีกแล้ว ไม่รู้ได้เกือบ40แล้ว
ขอเสื้อสเวตเตอร์อย่างดีนะ
<laughs> น้อง pre-order เลยอะ
เอา pre-order เลยนะ
เก็บไปแล้วหมดแล้วมั้ย
เฮ้ยใครจะเอาขี้ค้างคาวไหมน้องถ้าไม่เอาพี่จะได้ใส่ไป
หมดแล้วหมดแล้วโอเคหมดแล้ว
อะไรนะ
ขี้ค้างคาวน้อง
ขี้ข้าวเอามา
อ่ะพี่วางไว้
กู กูมีปุ๋ยอยู่17อัน
ไอ้กูหิวกูหิว
อ่ะเอาปุ๋ยกูหิว
ไอ้เขี้ยวหมาป่าปะ เอาเขี้ยวหมาป่ามาใส่ที่ตัวบูธอะ
แดกเล็ดแหละ แดกเล็ดแหละ
เฮ้ยกูตายหิวว่ะตรงนี้ไม่มีอะไรกินว่ะอะไรจัดเลย
มีเนื้อบอลบ้างไหม
กูไม่มีอะไรเลยกูมีแต่หญ้ากินหญ้าได้ไหมเนี่ย
กูมีชีสกูมีเนยอันนึงอ่ะ
ต้องแย่งกันแล้วแหละ
เก็บไว้ที่ทำต้นทุนอบไม่ใช่เหรอ
ผมหิวเอ้า แต่ต้นไม้แดกไม่ได้เนี่ยแต่ต้นไม้ไม่ได้
แดกว่าด้วยกันไม่ได้ อ่ากูมีขนอยู่
กินหญ้าได้ไหมเนี่ยกินหญ้าไม่ได้
เอาหมากระเป๋ากูอยู่ไหนวะเอาหลับอยู่ดิ
ไปเลยกลับมาละเร็วรีบกลับจะตาย
โอ้ขี้ ใครเก็บขี้ไหม
มันยังไม่ได้กระต่ายสองตัวเลยขาดสองตัวขาดกระต่ายสองตัว
กลับมาก่อนนะกูจะตายว่ะ
เอาดิ
หาอะไรกินในป่าก่อนแล้วกันนะ
ขาดแค่สองตัวนั้น
หาอะไรกินในป่าก่อนนะ
เอาดิ เอาเลย
ไอ้ยกูตั้งไว้ไหนวะ ตั้งที่ดักกระต่ายไว้ไหนเนี่ย
ดูแบบนี้มันก็มีไม่เหรอ
ให้กูใช้คุยแล้วมึงค่อยวางกับดักมาได้ เพื่อต้องวิ่งไล่
จับเลย
เอาในไงหนึ่งตัวได้แล้วหนึ่งตัว
เออ จับไวๆไปเลยน้อง
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
โอ้ขี้ควายโอ้โหมันกูตายเพราะว่าเก็บกี้อะไรกูตายเพราะ
ไข่ตัวเดียวอยู่ไหน
น้องเห็นขี้ดีกว่าขี้ตัวเองเหรอ
โอ้ยโอ้โหหิว
หาหลุมดิ ใครเห็นกระต่ายบางตัวเดียว
อะไร
กระต่ายตัวเดียว
ไม่เห็นเลยครับ
เดี๋ยวนี่ไงเยอะแยะ
เห็นไหม ไหนเยอะแยะมึงยังไม่เห็นจักตัวเลยนะ
ข้างล่างอะข้างล่างมีหลุมกระต่ายอยู่นะ
แถวล่างนะแถวริมฝั่งมี
เออทางงั้นติดแล้วติดแล้วอืม
ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไปกลับได้แล้วกลับได้แล้วไปไปไป
เปิดออกมาเป็นแมงมุมก็ได้
ยิ้มแฉ่งอยู่เนี่ย
<laughs>
ยิ้มสยาม
เฮ้ยหญ้าเก็บมาน้อยใครเก็บหญ้ามาเยอะไหม
กูมี40 อันกับ
เก็บมา 40 อัน
อีก35อัน ตายนี่ก็มีตัวหนึ่ง
โอเคเยอะเยอะอยู่ไปไปไปกลับกลับกลับ
อะไรแดกก่อนกูตาย
กูเห็นกระต่ายเป็นตัวสีดำแล้วน้อง <laughs> กลับบ้านด่วน
กลับบ้านด่วนเดี๋ยวนี้
กลับบ้านด่วน
ด่วนเลยด่วนเลย
ไฟชาโค
อ่ะไหนทางกลับบ้านนะ
หลุมวับ หลุมวับไม่ใช่หลุมที่ไหนเนี่ยหลุมวับตรงเนี้ย
ข้างบน
ไม่รู้อะลองว่าไปดิ
ลอง กดดูนะ
ลองโดดไปดิ
พลาสติกกูเยอะอยู่
แล้วน้องจะมาเสี่ยงทายอะไรตอนเนี้ยถ้าเกิดมันพาน้องไปที่อื่นแล้ว
ปลา
เอาหน้าเอาหน้า
อ่า
อ้าวเตะเจ๊ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วแจ็ค
แจ็คไปแล้วแจ็คไปแล้วแจ็ค แจ็คซ่าแล้วก็หายไปเลย
โอ้ยโอ้โหไกลกว่าเดิมอีกแต่อาหารเยอะว่ะ
<laughs>
อาหารเยอะ มาตัวนี้ก่อนแล้วกัน
อืมกลับไปชานบ้านแล้วกันนะมึงอะไปแล้ว <laughs> มึงตัวกลับบ้านแล้ว
มีแต่กบมีแต่กบทั้งนั้นเลยกบ <laughs> กบน่ากลัวมาก
หาอะไรกินตรงนี้ก่อน
กินกบไหมกินกบ ไปตรงนี้กระต่ายเต็มเลยใช่ มึงทำที่ดักกระต่ายไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
โอ้เจอละ มีคนรอตายแล้ว โอเคกลับบ้าน
อืม
ไกลชิบหายตรงเนี้ย
มากกบต่อยกูเขี้ยวกูหลุด
เขี้ยวหลุดกบต่อยเขี้ยวหลุดเลย
วิ่งหลบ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 ยุดซิกแซกซิกแซกยุดซิกแซก
เขี้ยวหลุดอันนึงอ่ะ
เก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
เฮ้ยกูเจอหมาป่าไอ้นี่ด้วยว่ะโรงละคร กูเจอโรงละครแล้วกูเจอหมา
อ๋อลงมาเอ้ยเอาไหม
อ๋อ
เออ
มึงจะตีเอาชุดมาละ
อะไรนะ
ตีเอาชุดรอคอร์ดอะ
เพื่ออะไรชุดมันเนี่ยนะ
ใช่เหรอ
เออมันได้ชุดไงถ้ามึงตีหมาป่ามึงตีทีเดียวหมาป่าก็ตายละ
กบเต็มเลยโอ้โหซิกแซกซิกแซก
แล้วมันต้องทำอะไรบ้างอ่ะอีเวนต์นี่มันต้องทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกูไม่เคยทำเหมือนกันมันเอาไว้ทำเลย
รู้ว่ะ เอาชุดนอนกันเต็มคืนน้องกันทำอีเวนต์อยู่เหรอ่
แล้วพี โรสแมรี่เขาทำไว้แบบว่า
ช่วยอะไรเต็มคืนแล้ว
เอาค้าง
เขาไม่ได้ทำป่ะพวกโรงละครอ่ะ เขาได้ทำไว้ป่ะไม่นี่
ไม่รู้อะ ไม่รู้อะแต่ วันนั้นเราบอกอ่ะมันขยับได้นี่อันนั้นน่ะหินอ่อนมันขยับได้นี่วันนั้นน่ะ
ใช่แต่ต้องจัดเต็มดวงนี่น้อง
เออนี่
ขยับได้มันจะกลายร่างไหม
ค้างครบเต็มเลยอย่าเพิ่งค้าง
อัง
ต้องต่อให้
ตอนนี้
กอร์
ครบอะถ้าต่อครบแล้วมันจะกลายเป็นบอสหินอ่อนให้เราแทน
ไปเร็วเราไปย่างไก่เร็วอังกอร์ไปเร็ว
หินอ่อนเนี่ยมันก็
อังกอร์
ยังหาของไม่ครบเลยไม่ใช่เหรอ
โอ้นี่ไงสวยจริง
โอ้ยถึงบ้านเราแล้วได้สุด
มีกระเป๋าใครอยู่ตรงนี้ไม่ด้วยกระเป๋าใครวะ
ยังเลย
ไม่มันกระเป๋าของคนป่าแถวนี้แหละ
อ๋อกระเป๋าคนตาย
ตายกดปัดเดี๋ยวนี้ <laughs> มันไง
ควายมึงวิ่งไปขี้แตกไปเหรอเนี่ย
ไปค้าง ฮัลโหล
ของโกกลาง
ดีแล้วน้องเพราะทุกคนกลับบ้านหมดแล้วเหลือแค่น้องละ
อย่าแล้วบาย
ป้าอยู่ไหนวะ เออด้านบนด้านบนก็ถึงแล้วอีกหน่อยเดียว
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ด้านบนเนี่ยอยู่ด้านบนเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยของเน่าเนื้อนก ขอหน่อย
ถึงแล้วในที่สุด แมวสำรอกแล้วออกมา
เน่าดิ
โอเคมันสำรอกแล้วออกมาวะนะ
อยู่เฉยอยู่เฉยเอา